สวัสดีค่ะ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยมักประสบกับปัญหาในการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบค่ะ เมื่อฝนตกลงมานะคะ จะชะล้างตัวปุ๋ยแล้วก็ยาออกหมด ทำให้ปุ๋ยแล้วก็ยาเนี่ยไม่มีเวลาในการซึมเข้าสู่ใบพืชค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่จากกิฟฟารีน นั่นก็คือ แว็กฟรีค่ะ แว็กฟรีนะคะ จะช่วยนำพาตัวปุ๋ยแล้วก็ยาเข้าสู่พืชได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งเหมาะมากสำหรับหน้าฝนนี้เลยค่ะ
แว็กฟรีเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่มีคุณสมบัติซึมผ่านชั้นไขมันได้ดี และคุณสมบัติในการช่วยลดแรงตึงผิวที่ดีกว่าสารเสริมประสิทธิภาพทั่วๆไปมาก แว็กฟรีเป็นสารเสริมประสิทธิภาพที่ต้องการระยะปลอดฝนน้อยมาก เนื่องจากคุณสมบัติของแว็กฟรีสามารถนำพาสารเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญไม่ทำลายชั้นไขหรือนวลที่ใบหรือผล แว็กฟรีนอกจากจะส่งเสริมการดูดซึมเข้าไปในใบพืชโดยไม่ทำลายชั้นไขมันแล้ว ยังมีคุณสมบัติช่วยให้สารที่เป็นน้ำมันหรือครีมเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำที่ใช้ฉีดพ่นป้องกันกำจัดศัตรูพืชได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ ในวันนี้เราได้ทำการทดลองฉีดพ่นน้ำที่ไม่ได้ผสมแว็กฟรีเปรียบเทียบกับน้ำที่ได้ผสมแว็กฟรีลงไป ผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม หลังจากที่เรานะคะได้ทำการทดลองกับพืชแต่ละชนิดที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าตัวแว็กฟรีเนี่ยจะช่วยในการกระจายของปุ๋ยได้ดี แห้งไวและที่สำคัญนะคะ จะช่วยนำพาปุ๋ยและก็ยาเข้าสู่พืชได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ หน้าฝนนี้ฝากตัวช่วยแว็กฟรีจากกิฟฟารีนไว้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจากปุ๋ยกิฟฟารีน และเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ